แกเป็นใครฟะ
ไม่ลองคิดกันดูหน่อยเหรอเดี๋ยวเล่นๆว่าฉันเป็นใครก็ได้ จริงๆแล้ว ฉันก็ออกจะเป็นคนเด่นซะด้วยนะ
ฉันจะฆ่าแกไอ้หน้าจืด
ถ้าคิดได้แค่นั้นแล้วก็นะ นี่แน่ <laughs> เอาไปอีกหนึ่งดอก จะ slow motion ไปไหน รับไป ขอยืมหัวหน่อย เอาไปกินเอาไปอีกทีหนึ่ง อยากกินใช่ไหมเอาไป จงใส่มึง จัดให้เอาไป เนี่ย มาผิดเรื่องมั้วะ เอาไป เอาไม่ตายจัดให้ เจอไปเจอลุยเอา อย่าเข้ามา เอาละเอานี่ไปกิน แกตายแน่ฉันจะฆ่าแก อย่างนี้ต้องเจอนี่นะฮะ เอาไปกินยา โฮมรัน
Damn. Last Friday.
หากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe หรือว่ากดไลค์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้คุณนายครับผมบายจ้า
Yeah, we maxed our credit cards and get kicked out of the bar, so we hit the boulevard. Last Friday.